ใครนะ มาเด้อปอกขนุนสองลูกสันโอ้เป็นแต่แซ่บแท้ประตู ข้าวเหนียวมูนเนาะ ข้าวเหนียวมูนนะฮะ ของแซ่บเลยตัวนะประตู ส่งมาอุตรดิตถ์เด้อ แม่อ้อยแม่อ้อยก็ แม่อ้อยส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องตู่สวัสดีจ้าจากคุณแม่ยายน้องนะครับเพื่อนหนุ่มก็ตบมือมาให้ สวัสดีจ้าคุณศิวพรนะครับ จาก <coughs> คุณแม่ยายน้องนะครับ ขอบคุณครับนะครับขอบคุณพี่ๆที่มาจอดไปให้เด้อ ว่าสิลงแล้วว่าซั่น ยังบ่ลงอยู่ ได้29นาทีแล้ว30นาทีแล้ว แม่อ้อยบ่เอาจ้าบ่หนาวแล้วว่าซั่น จากแม่อ้อยนะครับ <coughs> ขอบคุณครับนะ อำ อำอีกนิดอำอีกนิดบ่ น้องน้ำแข็ง บาปเด้อ <laughs> บาปเด้ออำโดน ขายได้บ่เสือขายไม่ได้ไม่เอา <laughs> ผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อก็เอาเด้อ <coughs> ได้เวลาลงงานแล้วจอดเด้อสันขอบคุณครับนะครับเพื่อนบีๆนะครับทำงานให้มีความสุขเด้อนะครับ <coughs> ยายน้องสวัสดีค่ะจากแม่อ้อยนะครับ สวัสดีค่ะน้องช่างโจพี่รุ่งนภาสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณครับนะครับ น้องรุ่งนภาสวัสดีจ้านะครับจากคุณแม่ยายน้องนะครับพี่สาวรุ่งค้านะครับจาก เพื่อนวีวีนะครับกดเลิฟ15ขอบคุณครับนะ ค่ะลูกสาววีวีนะครับจากแม่อ้อยนะครับ เอา30ไร่ค่อยลง <laughs> ค่าเอาอีกแล้วบ่ประตู ผู้ใดสิมากดให้เนาะบัดนี้ อีกตั้ง15คนบัดนี้ เพื่อนวีบก็มาเบิดแล้วนะพี่สาว พี่รุ่งสวัสดีค่ะจากพี่สมคิดนะครับสวัสดีค่ะพี่ศิวพรนะครับจากพี่รุ่งนภานะ พี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องสาวรุ่งนภาจ้าจากแม่อ้อยนะ ยายน้องสวัสดีค่ะนะครับจากประตูนะครับคุณสมคิดสวัสดีจ้านะครับ จากคุณแม่ยายน้องนะครับ ถึงไหนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอา30ไร่ค่อยลงไง <coughs> น้องรุ่งนภาจ๋านะครับจากแม่อ้อยนะครับยายน้องสวัสดีค่ะจากประตูนะครับคุณสมคิดสวัสดีจ้าจากคุณแม่ยายน้องนะครับ สวัสดีค่ะน้องสาววิวีคนสวยนะครับจากพี่รุ่งนภานะครับ โบกมือบ่ทัน ก็ลงก่อนเด้อเจ้าบ้านจอดไว้3บ้านขอบคุณครับนะครับเพื่อนวิวีนะครับ คุณรุ่งดีจ้านะครับจากประตูนะครับคุณยายน้องไอรินสวัสดีค่ะจากพี่สมคิดนะครับสวัสดีค่ะคุณยายน้องนะครับจากพี่รุ่งนภานะครับ สวัสดีค่ะน้องสมคิดนะครับจากพี่รุ่งนภานะครับ พี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมา มาหกบ้านบ่ทันเบิดว่าซั่นจากเพื่อนเบบี้ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับประตูพาทามนะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับ งั้น กราบนมัสการหลวงพ่อ <laughs> เอ้ายังบ่ลืมอยู่บ่ <laughs> ยังบ่ลืมอยู่บ่น้องบัวบรรยากาศดีจังค่ะนะครับ อยู่ สวนสาธารณะคุ้งกะเพรานะครับพี่รุ่ง <coughs> วนหาตั้งนานนะครับ หาที่นั่งรอนะครับ นั่งรอลูกสาวนะครับ แม่อ้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ <coughs> ขอบคุณครับพี่รุ่งนภานะครับ ขอบคุณครับนะครับ พี่สมคิดขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับพี่ไม้นะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับ <coughs> แม่อ้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่รุ่งจากน้องน้ำแข็งนะครับ สวัสดีครับพี่สาว พี่สาสาวใต้คนสวยนะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับ แม่อ้อยพี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ สวัสดีค่ะน้องน้ำแข็งนะครับ จากพี่รุ่งนภานะครับ เพื่อนหนุ่มก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ แม่อ้อยขอบคุณครับนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ จากน้องน้ำแข็งนะครับ หรือว่าน้องบวบ <laughs> หรือว่าน้องบวบนะครับ แม่อ้อยเพื่อนหนุ่มก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ สวัสดีค่ะ FC ราศีจากพี่รุ่งนภานะครับ คืออีนั่นแต่เนาะ30เนาะประตู10 16หนึ่ง เจ้าบ้านก็บ่ทันได้กินข้าวเลยเด้ประตูเจ้าบ้านหิวแล้วเด้ บอกเลขก่อนจังสิบอกเฮ้ยบอกพี่ดรุณีถูกเด้ <laughs> น้องน้ำแข็ง ตรงๆเลยเด้